บิดบิดน้ำออกเต็มหลุมจ้า
<laughs>
มันอ้าอีหยามึง
เออ
หนุ่มมึงห้าวบ่วะ
อืม
หนุ่มเซน้ำค่ะ
เออ
โหดโผ
เออสาวห้ามมันเฮาอยู่บ้านละ
ไปนำกันนะกาไม่ได้เอ็ดฝึกกัดแต่กัดกับมัน
เฮาอยู่บ้านนะ
มันเข้ามาอยู่บ้านแล้ว
เออ
เออมันเข้ามาอยู่บ้านแล้ว
ขายได้บาทนี่เนาะ โอ้ยเริ่ม สวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดี FC ทุกท่าน กำลังกินน้ำอยู่นี่พี่น้องจากผู้ใด
สบายดีสบายดีพี่น้องมัสกุลทุกคนจ้า
อืมเจ๊อ๋อพี่น้อง เจ๊อ๋อมาอุดหนุนพี่น้องมาซื้อน้ำอืม
เมื่อยหัวลมออกแล้วก็เมื่อย
นั่นเด้
บ่ได้ไปหาผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วโควิด แล้วก็ว่ากินวิตามิน
ว่า ว่ามีแห้งขืนเล็กน้อย ลมหนาวพี่น้องเอ้ย
นะครับเข้ามากินเนี่ยมันเป็นแต่แซ่บ
อืมเอาคำใหญ่ๆกำเข้าไปพี่น้องเอ้ยพอ
โอ๊ยโถ
จะทากินพี่น้องสักไกลๆเถอะ เราเงบเงบเงบพอ <laughs> สดชื
จน่คนลุก
น สดชื่นจังเลย
โอ้ยจะเห็ดยังดอกเอ้ย
อืม
โควิดก็มาใกล้เขาใกล้เขาบ่ได้ไปทางไหน ผู้บ่าวก็บ่ได้มาใกล้ย้อนว่าพยาธิโควิด
อืม
โพดโพ
คิดฮอดกันแห้ง
บางทีกา ไปนั่งนั่งแย้งผู้บ่าวว่าตัวเองกาอย่าคือแบบนี่
เดี๋ยวมันจะมานี่
บ่ได้เป็นตา
อ้าว ได้เป็นตาจากคนเลย
อะไร บางว่าว่าตัวเองนะบ่บ่เป็นบ่เป็นตานะย้อนว่าอันเดี๋ยวเขาบ่มักเฮาเด้
เมื่อเขาขี่ไล่ขี่เอ้ย
เออบ่เป็นเราเขาได้เขาบ่มักเฮา
เออ เขาบอกมาก
เออแต่ว่าบัดอื่นน่ะใครแน่แบบว่าเฮ้ยจะเห็นกันเทื่อนึงก็พอได้ตื่นกันเด้
อืม เบามวนพี่น้องเจออเพิ่นตลกตลกเป่านัวหัวมวนเฮฮา
แต่สิเฮ็ดอีหยังเนาะ พอพื้นว่าอัน อันขึ้นมาเจ็ดคนอยู่นี่
วันนี้นะ
เออมันนี่เจ็ดคน
นั่น
โอ้
มาเรื่องโควิดเลยพี่น้องบ้านขืมติดเลยบอกหกเจ็ดคนแล้ว
มันคือเป็นเจ็ดคน
นั่น
บ้านอันน้องเด็กผู้นึง
อุกอังเลยเนาะ
มันหมองไข่อีกผู้นึง
อุกอังสังกัญญาเลยพี่น้องมงมงไข่ซะ
หมองไข่นี่
เอ้าบ่จะมา มันมาอยู่นำกันบ่จะมาติดนำกันนะ
เออเขากับติดคนละบ้อนเนี่ยแต่ว่ามาอยู่บ้าน
เออแต่ว่ามันมาถึงนะแขวงนี่
เออนั่นเหมืองเขานี่
โอ้
อันนี้
เหมืองซองขอนอย่างนี้นะ
ลิตเตอร์
อืม
หน่อยลิตเตอร์อันนี้สบู่ค่ะเป็นสบู่
อันนั้นได้ได้พี่น้องไอ้โควิดแล้วได้นี่ติดหลายคนลำบากในญาติในบาดตะกี้คือว่าเงียบซีรีอยู่แถวบ้านนอกเฮานี่
สบู่บอ เออเดี๋ยวนี้มาแห้งแล้ว
บัดนี้มาแหงแล้วปานดาราแล้วเดี๋ยวนี้โควิดนะ
อันน้ำมันในลิตรหนึ่ง
แล้วมันนิดนึง
น้ำมันในลิตรหนึ่ง
ต่อยไฟใส่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นเสียไปยังไงเสียไปจุดเมียน้อย
อืม นาน ว่าจะไปจืดไม่น้อยเพิ่นว่า
มันใส่ทั้งหมด
บ่อจ้าน้ำมันอยู่ในทางนี้อยู่จ้า
อันนั้นเจ็บปวดเหรอคะ
น้ำหมาใช่นี่นะ
มาแต่บ้านจะไปผู้เฮนเขา
โอ้มันมันมืดพี่น้องเอามุมนี่ใช่ก่อน
อ้าย
ผู้แฮนด์พอแล้ว
อย่าไปผู้เฮนอันนางอันนั้นเด้นางอันนางอ่อนมาแล้วว่า
อยู่เซอร์ เอาก็ ผู้หมดแล้ว
เมื่อนี้
โอ้ผู้แฮนด์มันนี่บ่
จะไปท่าอีจุกกับอีล่น
โอ้
มามารัดกัน
อยู่บ้านว่านี้
เออ
มาเลยเนาะเอ็ดวันผู้แฮน
หัวอาหารไก่หน่อยนี่เนาะ
แมน
ทงโทรนี่นะ
ยี่สิบบาท
ท่านบอกเอาทงเด้
บอทงกับสิบเก้าบาท
เออบอกตรงสิบเก้าบาทเออเนาะ
เอาใส่ท้องเสือเลยพี่น้องเอ้ยรถอยู่บาท
ค่าทงในบาทเดียว
เออกับยางพี่น้องเอ้ย
ค่าอย่างกิ้วดิ
เอาใส่ท้องเสือไป
ใส่กระเป๋าก็ได้
ให้แน่
บอและคันว่าอัน คันบอกเอาทงแล้วบริเซียเงินแล้วสิเอาเป็ดหน่อยมากินอยู่พี่
เอาจะง่าย
มันจะง่าย
หวานสะลงโหลด โอกาสดีแล้วพี่น้องวันนี้เจ๊อ๋อมาหอดเท่าเลยเออ
อ้ายกระตองขุบกบวันนี้นะ อ้ายเมื่อคืนได้ขุบกบ
เออเจ็บเจ็บกัน
นั่นเด้
อัน
นะ
นางการเอาไปซักวัคซีนมาแล้ว ตอนนั้นตอนนี้ฉันเห็นกบกัน
กูเจ็บ
เจ็บเอง
เออมันพอกบเด้
บัดพอเห็นกบมาดิ
ไอ้นั่งจีนเลยเอาพี่น้องผู้ผู้ผู้
จ้าไป
นี่
ผู้
เธอเจ็บแฮนด์นะหมอ
เคนออกมาตามแงมมือมันนี่นี่ไอ้ย่าอยู่นี่เอาวะ
เออความไว
ซักอะไรวะ
อืม
อ้าวมึงไหวแล้วเจ็บเฮนนะเจ็บแล้ววะ
ฮะเออแต่เห็นกบไปไหว
นี่เจ๊วะ เออเห็นกบแล้วก็ไหว
อืม อืม
คะแนนคะแนนเห็นกบแล้วเจ็บ
เจ็บแบบนี้
เนี่ยเออ
แอนศาสตร์เนาะ
กับขันผู้ใส่เสร็จมากันแบบ
เป็นเทคนิคของผู้ทั้งทั้งกระเทย
ขันผู้ใส่เสร็จมากันคือแบบยาเจ็บนะคะ
ไหวเหรอ
เออค่ะเออ
คืน ละลายกบนะ
โอ้ยกบละลายเมื่อคืนนี่นะ
เออ
การเชื่อ
การอยู่อันห้วยเด่ง
โอเค
กบน้อยบ่เออเคสน้อย
อมยิ้มมัน
ผมยิ้มอมแล้วยิ้ม
อมแล้วยิ้ม
เอา
จะทำให้เอาเปลือกออก
ตารางก็ไปจะว่าทั้งอมทั้งให้
เป็นบ้า
อันนั้นอกหักอันนะ
อมหัก
ถ้าอกหักอมเข้าไปน้ำมันยิ้มนะพี่น้อง
กบละลายได้เมื่อคืนเนี่ยไม่ตั้งเมาได้
เออ
ละกา เนาะ นางกับนางผัดอัน
มามา เอาตูดไปก่อน
หนุ่มนางผัดอันหนุ่มนางผัดอัน
อืมฟังพี่น้องฟังเจอเว่าพี่น้องไอ้
แบบ หนุ่มนางกับโลงเติมดิ
เบิ่งนมเพิ่นให้เบิ่งเบิ่งนมพี่น้อง
เอาฟังพี่น้อง
ไอ้อันนี้มีแม่หนุ่ม หนุ่มท่านนี้เราเราหนุ่มนาง
เออ บอกกันแล้วว่าเพิ่นอยากให้เบิ่งนมพี่น้องอยากไปตีเบิ่งนมเพิ่น
อันนี้หนุ่มอันนี้โอ้ยมันปกติอันนี้
โอ้ใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบอยู่ได้
หนุ่มนางกำเนาะ ก็เซอร์เซอร์ซ่อนสยางดี
อ่า
วันนี้มันหวังน้ำเด้นางให้กระปูคายนางจกลงไปอ้ายว่ะ
นี่
มันขึ้นมาเสือว่าบิดบิดน้ำออเต็นจ้า อ้ายยาว
เออ
หนุ่มมึงห้าวบ่วะ
อืม
หนุ่มเซน้ำค่ะ
เออ
โปวดโผ
เออสาวห้ามมันหาอยู่บ้านละ
ไปนำกันอากาไม่ได้เอ็ดฝึกกัดแต่กัดกับมัน
หาอยู่บ้านนะ
มันทำมาอยู่บ้านแล้ว
เออ
เออมันทำมาอยู่บ้านแล้ว
ขายได้บาทนี่เนาะ
ทำมา ทำมาอยู่บ้านนะกา
มันเห็นตัวมันง่ายกว่ามันนี่ แต่กี้มันหาตัวมันยาก
เออ แต่ว่าห้าเนี่ยคือเก้าเมื่อวานนี้นะพูดนาวอย่าตายนะ โซทาแม่
เจ๊ออพอมูมูเพิ่นมาเลยพี่น้องไอ้บาทนี่
เฮ้ยมือหน้าจังสิมาเราซื้อผัก
เออมื้อหน้าจะมาเราเรายังมีชุดด้วยน้องเอ้ย
มือไปก่อนไปอัน ไปงานเขากัน
อืม
เฮ้ยเราพื้นวิทย์หนมวิทย์น้ำมาแต่หนม
เออ เอาพืชนั้นบิดนำมาแต่นม
วิทย์น้ำมาแต่หนมเคยเห็นหนมแสน้ำ
เจอจะไปแล้วจ้าเจอจะไปแล้วครับ
ไปกันเด้อ
ไป
เมื่อได้จังสิมาดิ้นน้ำเมอ
เมื่อหน้าก็มาดิ้นมืออีกพี่น้องเอ้ยขอบอกขอบใจเจอหลายๆเด้อ เจอไปแล้วพี่น้อง เดินทางไปแล้วรีบรับรีบรับแล้ว <coughs> อ้าวก็ศิลาพร้อมกับเจอเลยพี่น้องเอ้ย พอศิลาเขาก็ใส่เบิ่งทางถนนหนทางพี่น้องล่มมือนี่ปุ้ยลายดีล้อนี่ รถอึดดาดุนอันกี่ฝุ่นเฮาผู้อยู่แคมทางนี่ว่าไอ้ ว่าเป็นอันอื่นพี่น้องเอ้ย บ่มีทางยางพี่น้องมีแต่ทางแดงขี้ฝุ่นไงกุ้มๆพี่น้องเบิ่งเอา รถเขาเจ้าแล่นกายมาได้เนี่ยไงตวดตวดลมจังซี่นะอุ้ย <coughs> ห่านเฮาก็จนพอแห้งพี่น้องขี้ฝุ่นโก สิเป็นอันอื่นพี่น้อง นะขอบคุณใจพี่น้องที่กลับมารับชมพี่น้องพบกันคลิปหน้า